วัคซีนโควิด-19 คงคลังของประเทศพัฒนาแล้วอย่างกลุ่มประเทศ G7 และประเทศสมาชิก EU จะสูงเกิน 1,000 ล้านโดส ณ สิ้นปี 2021 ซึ่งจะเป็นวัคซีนส่วนเกินหลายร้อยล้านโดสค่ะสำนักข่าวซินหัวรายงานโดยอ้างรายงานล่าสุดจากนิตยสารนิเคอิเอเชียของญี่ปุ่นที่ระบุว่ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้วทำการครอบครองวัคซีนป้องกันโควิด-19 ส่วนเกินหลายร้อยล้านโดสที่เสี่ยงจะหมดอายุก่อนส่งมอบให้กับประเทศกำลังพัฒนาที่เผชิญปัญหาใหญ่ด้านการจัดหาวัคซีน รายงานอ้างบทวิเคราะห์ของ Airfinity บริษัทวิจัยสหราชอาณาจักรที่ระบุว่าวัคซีนป้องกันโควิด-19 ประมาณ 100 ล้านโดสที่กลุ่มประเทศ G7 และประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ EU ได้ทำการสั่งซื้อหรือทำสัญญานั้นจะหมดอายุภายในสิ้นปีนี้แม้จะพิจารณาการฉีดวัคซีนโดสกระตุ้นแล้วก็ตามขณะเดียวกันวัคซีนของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วประมาณ 240 ล้านโดสจะหมดอายุภายในเวลา 2 เดือนข้างหน้านะคะซึ่งนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ยากต่อการขนส่งวัคซีนไปยังกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ค่ะ Airfinity เปิดเผยว่าปริมาณวัคซีนคงคลังของกลุ่มประเทศ G7 และประเทศสมาชิก EU จะสูงเกิน 1,000 ล้านโดส ณ สิ้นปี 2021 เนื่องจากปริมาณวัคซีนมีมากกว่าความต้องการ พร้อมกันนี้ก็สันนิษฐานว่าทุกประเทศจะฉีดวัคซีนโดสกระตุ้นให้กับประชาชน แต่ไม่รวมการอนุมัติวัคซีนสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีทั้งนี้วัคซีนป้องกันโควิด-19 ที่ส่งมอบให้กับกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว มักจะมีอายุในการเก็บรักษานาน 6-7 เดือน
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ